อันนี้ก็จะมาจับสัญญาณนะครับ อินเวอร์เตอร์ LG นะครับ กรณีบอร์ดดีนะครับ ขา1 2 3 1เป็น line 2 neutral 3เป็น control นะครับ กรณีบอร์ดดี ไฟเข้าบอร์ดคอยเย็นนะครับยี่ห้อนี้ครับ LG ครับ ขา1ขา2ก็มี220ออกไปนะครับ ขา N กับขา3ถ้าสื่อสารกันได้นะครับ บอร์ดนอกบอร์ดในกรณีดีนะครับจะสังเกตดู เข็มมิเตอร์นะครับ ย่าน DC นะครับ จะวิ่งอยู่ระหว่าง20 ถึง 50นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลอดไฟข้างในก็จะติด แบบกระพริบหรือติดค้างก็ได้ครับรีนิดๆก็ได้ครับ นี่คือ เครื่องปกตินะครับ จะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้ากรณี บอร์ดไฟเย็นเสีย มีแต่สัญญาณบอร์ดไฟร้อนก็จะขึ้นประมาณ 20 ถึง 70นะครับ มันก็จะเกิดอาการขึ้น CH05 นะครับ อันนี้ผมจะเปิดนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ สัญญาณเปิดไม่เปิดมันก็จะวิ่งปกติของมันนะครับ ตอนนี้พัดลมตัวในเดินนะครับ พัดลมตัวนอกเดินนะครับ โค้ด error ก็จะไม่ขึ้นนะครับ ไฟก็จะติดอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เกิดไฟก็จะติดค้างแล้วก็ กระพริบเป็นจังหวะนิดๆนะครับไม่กระพริบมากนะครับ ติด ติดอย่างเงี้ยฮะคือปกตินะครับ ถ้าผิดปกติก็จะขึ้นโค้ดตรงนี้นะครับ คอยร้อนนะครับ คอยเย็นก็จะขึ้นโค้ดตรงหน้าจอนะครับ แล้วก็ไปเปิดโค้ดในคู่มือเนาะ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วครับ ตอนนี้บอร์ดในเสียครับบอร์ดนอกไม่เป็นไรครับ บอร์ดในเสียครับ เดี๋ยวผมจะวัดอาการกรณีบอร์ดในเสียนะครับให้ดู เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ บอร์ดในเสียผมจะถอด นะ ถอดสาย control ออก สาย control ออก สัญญาณก็จะออกจาก คอยล์ร้อนนะครับนี่ก็ เปิด standby อยู่นะครับ ก็จะวิ่งประมาณ50 ถึง 70 DC นะครับ วัดที่ขา2นะครับ คำสั่งจะออกจากคอยล์ร้อนนะครับ อันนี้กรณีเรา สื่อสารกันไม่ได้สายเสียหรือว่าคอยล์เย็นเสียนะครับ ก็เมื่อกี้มันถ้าปกติมันจะขึ้น25ถึง ประมาณไม่เกิน50นิดๆแต่ตอนนี้มันขึ้นถึง20ถึง70นะครับจะวิ่งระหว่างนี้ฮะมันก็จะแสดงว่าสื่อสารกันไม่ได้นะครับ ตรงหน้าจอก็จะขึ้น05นะครับ code error นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะกระพริบ ตรงบอร์ดไฟร้อนกระพริบ5ครั้งครับ แล้วมันวัดบอร์ดเย็นไฟเย็น บอร์ดไฟเย็นนี่นะครับ นี่ปกตินี่เครื่องดีนะครับสื่อสารกันไม่ได้จะไม่มีสัญญาณนะครับ สัญญาณจะส่งมาจากคอยล์ร้อนนะครับ คอยล์ร้อนจะส่งสัญญาณเข้าไป หาคอยล์เย็นนะครับ อันนี้ครับผมก็ช่างมันนอกไม่ได้เป็นอาจารย์ครับแบบทำตามความเข้าใจครับ ใครที่เป็นอาจารย์จะคอมเมนต์ยังไงก็ได้ครับแต่ผม ทำของ ผมนี้หากินได้ครับผมเข้าใจแบบนี้ครับ เนี่ยคอยล์เย็นนะถ้าเนี่ย เดี๋ยวมันจะต่อเข้าไปในวงจรนะครับ ก็จะได้แยกแยะถูกนะครับว่า กรณีสื่อสารกันไม่ได้กับสื่อสารกันได้ วัดไฟสัญญาณจะวิ่งขนาดไหนนะครับ ช่างแบบลูกทุ่งครับไม่ต้องมีสโคปครับหากินได้ครับ คราวนี้ผมต่อสื่อสารกันได้นะครับ สัญญาณก็จะ เนี่ย มันก็จะขึ้นแค่นี้นะฮะ25 ถึง 50นะครับไม่ถึง70นะครับ แล้วเรานี้เราก็จับประเด็นได้นะครับ ว่า เปอร์เซ็นต์คอยล์เย็นเสียก็ มีคอยล์ร้อนเสียก็มี แต่ส่วนใหญ่ LG ก็เจอคอยล์เย็นเสียครับ คอยล์เย็นก็ไม่แพงครับพันกว่านิดๆถ้าซื้อก็เปลี่ยนใหม่ฮะ ถ้าซ่อมได้ก็ซ่อมครับ ซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยน ถ้าซ่อมมันก็จะมีพวก opto เนี่ยฮะ พวก R ตัวนี้จะดักไฟให้มันลดลงมาแล้วก็จะมีพวก opto เนี่ยนะครับ โอกาสเสียมีครับแล้วก็มีไดโอด ข้างล่างนี่อีกตัวหนึ่งครับ ก็วัดดู optocoupler เป็นตัว ตัดไฟระหว่างไฟต่ำไฟสูง สัญญาณก็จะเข้าไปหาอัน เดี๋ยวจะบอกให้ดูนะครับ จะบอกให้ดู ไหนละ ตัวนี้ก็ CPU น่าจะเสียเปลี่ยนยกบอร์ดนะครับ สัญญาณเข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเข้าจากหัวหลักสีแดงนะครับ เข้ามาแล้วก็จะมา ถึงทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ เข้านี้เลยครับก็หมดปัญญาครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ